แชทยังไงไม่ให้พัง ไม่ว่าจะคุยกับลูกค้าหรือคุยกับใคร ทุกวันนี้ค่ะ เราคุยกันผ่านช่องทางออนไลน์หรือผ่านทางแชทมากกว่าคุยแบบเจอหน้ากันซะอีก วันนี้มีเคล็ดลับแชทยังไงไม่ให้พัง มาฝากทุกคนกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง สื่ออารมณ์ผ่านภาพ เพราะว่าเวลาเราแชทหรือว่าส่งข้อความกันน่ะเราไม่สามารถได้ยินโทนเสียงหรือว่าน้ำเสียงของคู่สนทนาได้ ซึ่งน้ำเสียงหรือโทนเสียงมันเป็นตัวสำคัญมากที่บ่งบอกอารมณ์และความรู้สึกของผู้สนทนา ถ้าเกิดไม่มีตัวสื่ออารมณ์อาจจะทำให้เข้าใจผิดในข้อความนั้นได้ค่ะใช้ภาพช่วยได้ เราสามารถใช้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักส่งประกอบการสนทนาได้ มันจะช่วยให้ข้อความของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกมากขึ้น มีอารมณ์ความรู้สึกของผู้ส่งสารได้ชัดเจนมากขึ้น และยังช่วยทำให้การสื่อสารไปในทางเชิงบวกได้มากขึ้นด้วยค่ะข้อสองนะคะ กระชับเข้าไว้ แต่อย่าสั้นเกินไป ส่งข้อความยาวเป็นย่อหน้าเลยอ่ะ อาจจะไม่ได้ดึงดูดคนอ่านเท่าที่ควรนะ หลายคนอาจจะเลื่อนผ่านไปเลย เพราะมันยาวเกินไปขอแนะนำให้ส่งข้อความที่กระชับ แต่ว่ารู้เรื่อง มีเนื้อหาชัดเจนแล้วกันค่ะ ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงศัพท์แสลง และใช้คำที่สุภาพ ยิ่งเป็นภาษาไทยนะคะ ควรสะกดให้ถูก แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์แสลงในการพูดคุยกับลูกค้านะคะ เช่น นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว ว่าไง ว่าอย่างไร เป็นต้นค่ะ แล้วนี่ก็คือเคล็ดไม่ลับดีๆที่เอามาฝากกันนะคะ สำหรับในการสื่อสารทางแชทหรือทางออนไลน์ แชทยังไงไม่ให้พัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ